มาถึงช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างที่ว่าทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการก่อติดหน้ากระดานนะครับเรียกว่าแม้ภาพรวมจะปรับตัวลดลงกว่า แปด จุดแต่ก็มีความสวิงที่น่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของไทยฟิล์มนะครับหรือว่า ที เอฟ ไอ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบ สตางค์เพิ่มขึ้น สี่ สตางค์คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองสวิงตัวที่สองนั่นคือตัวของโรงพยาบาลวัฒนาวัฒนแพทย์ตรังนะหรือว่า ดับเบิลยู พี เอช นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่บาท สามสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น เก้าสิบแปด สตางค์คิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะตัวของ ไอ เน็ต นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หกบาท ห้า สตางค์เพิ่มขึ้น สามสิบห้า สตางค์นะครับเรียกว่าคิดเป็น หกจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามไอ้ตัวที่สี่นะครับนั่นคือตัวของซัตโก้นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามบาท เจ็ดสิบหก สตางค์เพิ่มขึ้น สิบสี่ สตางค์คิดเป็น สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่หุ้นสวิงโดยทีมข่าวของหุ้นไซมีการเรียกว่าเห็นความโดดเด่นนั้นมานำเสนอส่วนเรื่องของการที่จะเข้าไปเล่นนะครับผมเชื่อว่านักลงทุนต้องไปศึกษาทำการบ้านดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านนะครับรวมถึงจุดคัดลอสเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการซื้อขายสี่หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้